Wildtrak สองจุดศูนย์ Turbo เดี่ยวนะครับทำไมถึงซื้อรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะเหยียบปุ๊บแล้วมันกดทันที มันจะไม่มีระยะระยะฟรีของตัวเบรกต้องทำอะไรบ้างในกรณีที่เรายกขับแบบดีและจบและไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว แต่งยกสูงกลัวว่าขับแล้วมันจะกระแทกถึงแบบไส้ข้างในไหล ก่อนหน้านี้คันนี้ใส่ยางที่มันสามสามแล้วดูแบบเล็กเลย สวัสดีครับผมอาร์ตครับจาก Car Project นะครับผมที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ Car Project อี พี นี้นะครับเลือกรถที่ไม่ได้เห็นกันมาสักพักนะครับในรุ่นนี้เนาะเพราะว่าเราก็จะคิดว่ารุ่นนี้ทำแค่ สี่คูณสี่ ที่เป็นเครื่อง วี หก นะครับนั่นก็คือ Wildtrak สองจุดศูนย์ Turbo เดี่ยวนะครับยังอยู่นะ แล้วก็มีขายด้วยมีอีกเยอะนะครับผมสำหรับรุ่นนี้คันนี้นะครับที่ผมเลือกมาให้ดูหลายๆท่านอาจจะแบบมองว่าราคามัน diff กับรุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ นะครับทำไมไม่ไปเอารุ่นนั้นนะครับทำไมถึงซื้อรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ด้วยนะครับถ้าใครอยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมเอารถรุ่นนั้นๆมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมเปิดฝากระโปรงกันสักนิดเนาะคันนี้เห็นสูงๆแบบนี้นะครับ เปิดง่ายเพราะว่าติดโช้คค้ำฝากระโปรงให้นะครับใครที่สูงไม่ถึงหรือเรียกว่าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลงไปผมว่าจะค่อนข้างลำบากในการเปิดฝากระโปรงนะอ่ะโอเคคันนี้เครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบเทอร์โบหนึ่งลูกนะผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับสี่ร้อยห้านิวตันเมตรในส่วนของแรงบิดเขาก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกมาตรฐานของ Ford ที่เป็น Ranger รวมทั้ง Everest ด้วยนะครับถ้าอัพขึ้นไปอีกทีนึงก็จะเป็นตัว Bi-Turbo เนาะ สองจุดศูนย์ เหมือนกันหรือจะเล่นไปเครื่อง วี หก ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณในกระเป๋าหรืองบประมาณจากการอนุมัติของขอบอที่บ้านนะฮะได้พัดลมไฟฟ้าที่เป็นตัวระบายความร้อนเป็นระบบไฟฟ้าเข้ามานะครับผมกับแบตเตอรี่ที่เป็น เอ จี เอ็ม นะฮะแปดสิบแอมป์แปดร้อย ซี ซี เอ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวเนี้ยรีวิวไปในหลายๆคลิปแล้วก็คือว่าข้อดียิ่งค่า ซี ซี เอ สูงเท่าไหร่นะครับเราจะทำให้รถสตาร์ทติดได้ง่ายในอุณหภูมิต่ำคือต้องบอกว่ารถตัวเนี้ยมันเป็นสเปคที่เขาใช้กับต่างประเทศเนาะแบตเตอรี่เขาก็เลยให้มาในสเปคเดียวกันกับตัวต่างประเทศจับคู่กับตัวที่เป็นไดชาร์จสองร้อยห้าสิบแอมป์ไดชาร์จขนาดใหญ่ใน range รถที่เป็นรถบ้านนะครับก็ให้ไดชาร์จขนาดใหญ่มาจะได้มีการ cover อ่าทำงาน cover กันนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการปั่นไฟเข้ามาเก็บในแบตเตอรี่ตัวเนี้ยที่เป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับก็เลยต้องได้ไดชาร์จขนาดใหญ่เข้ามาเนาะส่วนระบบเบรกนะครับ Wildtrak ได้เบรกมือไฟฟ้าเข้ามานะครับแต่ด้วยความที่รถคันนี้มันไม่ได้มีระบบที่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับก็ยังจะได้เป็นระบบเบรกที่เป็นเบรกปกติอยู่นะครับซึ่งเบรกตัวเนี้ยมันมีข้อดีอยู่เรื่องนึงคือมันจะทำให้การเบรกที่ดีกว่าเบรกไฟฟ้าตรงที่เราสามารถเหยียบปุ๊บแล้วมันกดทันทีมันจะไม่มีระยะ ระยะฟรีของตัวเบรกนะครับ นี่คือข้อดีของเบรกที่เป็นเบรก ปกติเบรกหม้อลมนะฮะ เครื่องยนต์โดยรวมแล้วประมาณนี้เป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของ Ford อยู่แล้วนะครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดียวนะครับ มา มา โอ้โห สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับรถที่สูงขึ้น สอง นิ้ว แต่คันนี้มันจะสูงขึ้นกว่าปกติตรงที่เราใส่ยางที่มันค่อนข้างใหญ่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราค่อยไล่ไปทีละจุดเนาะ ด้านหน้านะครับ พูดถึงสีก่อนนะครับ สีของคันนี้นะครับ เป็นสีที่ เราเอาไป wrap เพิ่มนะ ก็คือสี สีเนี้ยมันจะดูเผินๆเป็นสีเทา เทาแลมโบหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่นะครับ มันมีชื่อเรียกคือ Nano Grey มันจะแตกต่าง ของพวก Raptor ที่เป็น Conquer Grey หรือสีปัจจุบันก็คือ Command Grey ความละเอียดในตัวเม็ดสีเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเราดูจริงๆ อันนี้มันจะมีความดำกว่านะ ในตัวของ Raptor ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความฟ้าเนาะ ตากล้องลองหันแผ่นไปตรงนู้นนะจะเจอ Raptor ที่เป็นสีปัจจุบัน มันจะออกฟ้าสว่างกว่านะครับนะ นั่นเองนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สีนี้ก็เป็น Nano Grey นะฮะ เห็นไหมความต่างของตัวสีนะครับ นี่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันเป็น Raptor gen gen แรกนะครับ ก็จะเป็น Conquer Grey นะฮะ สีที่มันจะสามสีเนี้ยมันแตกต่างกัน แต่ถ้าเราแบบเออถ้าเราไม่ได้สังเกตจริงๆ ดูเผินๆมันก็เอ้ยคล้ายๆกันนะครับ อ่ะแล้วแต่เฉดแล้วแต่ความชอบของเจ้าของรถว่าอยากให้มันเป็นเฉดไหนเนาะ คันนี้เดิมๆโรงงานนะครับ ก็คือไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าอัตโนมัติเนาะ นะครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ก็คือ เป็นไฟหน้าออโต้นะครับ ตัวหลอดเป็น แอล อี ดี นะฮะมีไฟ daytime ตรงนี้นะครับผม แต่สิ่งที่ตกแต่งเพิ่มว่าแน่นอนว่าชุดแต่งแล้วก็กระจังหน้ามีการเปลี่ยนนะครับ เราจะได้ไฟตรงนี้เพิ่ม อันนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดแต่ง Victor ทั้งเซตเลยนะครับ นี่ก็ Victor นี่ก็ Victor นะครับ ซึ่งนะครับตัวกันชนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น Victor เนี่ยที่เราครอบทับเข้าไปนะฮะ ก็ผมว่าใส่กับรถกระบะเนี่ยค่อนข้างสวยนะชูตัว Victor นะมันจะทำให้รถที่แบบจากดุๆจากรถกระบะเนี่ยมันดูมีความแบบ สปอร์ตขึ้นนะมันดูมีความสวยขึ้นนะครับในชุดแต่ง Victor ที่เราใส่กับกระบะเนาะและทีนี้นะครับสำหรับกระจังหน้า ถ้าใครอยากได้กระจังหน้าที่มันมีไฟตัวเนี้ยนะครับหรือที่แบบมองไกลๆเหมือนลูกตาตาน้อยๆนะครับ ก็สั่งเป็นกระจังหน้า Victor นะครับหรือสั่ง Victor ทั้งเซตเลยนะ Victor เซตนะครับมันประกอบไปด้วย กันชนหน้ากระจังหน้า แล้วก็คิ้วล้อตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างดีกว่านะครับ ด้านข้างเนี่ยมันมีการ ทำเยอะนะครับ รวมถึงช่วงล่างด้วยนะยกขนาดถึง สอง นิ้ว ใส่ยางที่เป็นยาง สามสิบห้า นะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ อันนี้ต้องทำอะไรบ้างในกรณีที่เรายกและต้องการจะได้แบบรถ feeling ที่ขับแบบดีและจบและไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ โช้คนะครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนไปเลยจบๆนะครับ Profender ตัวนี้เราสามารถปรับได้แปดระดับ อันนี้เราปรับมาให้แล้วนะ ให้มันเข้ากับตัว feeling ยางที่มันมีขนาดใหญ่ล้อที่มันเป็น ยี่สิบ นะครับ ปรับมาให้แล้วทำให้คันนี้ที่ผมลองขับคือมันขับ ดีมากนะครับ การกระแทกเนี่ยคือแบบไม่สะท้าน นะฮะ บางท่านขับรถแต่งยกสูงกลัวว่าขับแล้วมันจะกระแทกถึงแบบไส้ข้างในไหล หรือถ้าคนท้องนั่งไม่ได้อันนี้ปรับให้แล้วนะครับ ขับนุ่มเลยคุณผู้หญิงผมว่าชอบ ช่วงล่างก็จะมีประกอบไปด้วยพวกโช้ค แล้วก็ปีกนกลูกหมากกันโคลงอะไรพวกนี้นะครับ อยู่ในเซตเลยนะฮะ อ่ะ เรามาเจาะลึกล้อกันดีกว่านะครับ ล้อ ยี่สิบ อันเนี้ยเราสังเกตดูดีๆ มันจะมี ล้นออกมาตรงนี้เนาะ แต่ว่าอันเนี้ย offset ศูนย์นะครับ offset ศูนย์นะทำให้ มันพอดีกับซุ้มล้อด้านบน เวลาเราขับขี่แล้วเราวิ่งอยู่ชุดกากีไม่เรียกเราแน่นอน เพราะว่ามันทำมาพอดีแล้วไม่ล้นจนเกินไปเนาะนะฮะยางให้มาเป็นยาง สามสิบห้า นะครับไม่ได้ให้เปลี่ยนนะครับ ยางเปลี่ยนเป็นยาง สามสิบห้า นะครับที่ ใหญ่เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้คันนี้ใส่ยางที่มัน สามสิบสาม แล้วดูแบบเล็กเลยรถยกขนาดนี้นับยางมันเลยดูเล็ก ก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็น สามสิบห้า ให้มัน พอดีและดูที่แบบระยะตรงเนี้ยมันเหลือไม่เยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหลือเยอะมากนะครับ มันทำให้แบบ เหมือนคนที่เล่นกล้ามแล้วขาเล็กอะนะฮะมันก็เลยดูเป็น feel นั้น อันนี้เราก็เลยปรับใหม่เนาะไปเล่นกล้ามขาให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือการที่เราเลือกล้อก็แต่งรถทั้งที ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆ ใจเย็นๆ เลือกสิ่งที่ถูกใจที่สุดนะครับ แล้วก็ แต่งให้มันขับได้ดีด้วย ไม่ใช่แต่งไปงั้นๆ แล้วก็จอดอยู่บ้าน ที่คนเลือกรุ่นนี้นะครับ มากกว่าที่จะไปเล่นสปอร์ต สี่คูณสี่ เพราะอะไรคือมันได้ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะหมายความว่าคันนี้มันจะมีระบบ เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อนะครับ มีการกระจายแรงเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ สปอร์ต สี่คูณสี่ มันจะเป็นหน้าดิสหลังดัมอันนั้นก็จะเอาไว้ในการแบบบรรทุกได้หน่อยได้มากกว่ารุ่นนี้นิดนึงนะครับ ในตัวของระบบเบรกนะถามว่าทำไมถึงระบบเบรกมันมีผลต่อการบรรทุก ลองสังเกตรถสิบล้อนะฮะ เขาจะเป็นดัมเบรกกันแทบทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าดัมเบรกเนี่ยมันจะสามารถจับ จับในกรณีที่รถมีน้ำหนักเยอะได้ดีกว่าที่เป็นดิสเบรกนะครับ แต่ดิสเบรกมันดูสวยนะฮะ แล้วก็มันมี ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ป้องกันล้อล็อกได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่จะเลือกเนาะว่าถ้าอยากได้ระบบ เบรกดิสเบรกสี่ล้อก็เลือกรุ่นนี้ ถ้าอยากได้พวกระบบแค่เน้นขับสี่ในราคาล้านต้นๆก็ไปเล่นสปอร์ต ก็แล้วแต่ว่าจะ เลือกตรงไหนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าอยากได้ทุกอย่างนะ Wildtrak วี หก นะครับ หรือ Stormtrak ก็ได้นั่นเอง อ่ะ โดยรวมประมาณนี้เนาะ คันนี้ก็ fitment ก็ ยกไปสองนิ้วนะครับแต่มันก็จะสูงพิเศษตรงที่ยางตรงนี้มันเป็นยางสามสิบห้านะครับทำให้มันดูสูงมากนะครับแล้วหลังคาแรปแรปดำให้แล้วนะครับผม Wildtrak มีราวหลังคามาจากโรงงานนะครับใช้งานได้จริง ไม่ได้ติดเพิ่มจะผูกของจะรัดของจะขึ้นไปโหนได้หมดเลยนะครับ ทีนี้ชุดวิกเตอร์นะครับยังไม่หมดยังมีกราบข้างนะฮะอันนี้ก็ติดไว้เพื่อหนึ่งคือ ป้องกันรอยนะครับในกรณีที่เราเปิดประตูโดยที่เราแบบไม่ได้ระวังหรือ มีเป็นเกราะป้องกันบางทีเราเข้าห้างหรือว่ามีเด็กมันเข็นรถเข็นมานะครับมันก็จะโดนตรงนี้ก่อนนะฮะหรือแบบแล้วก็ติดสวยด้วยนะครับครอบมืออะไรงี้ติดให้หมดแล้วนะครับผม เดิมๆของ Wildtrak ตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นสีเดียวกับรถอันนี้เราแรปเก็บงานให้มันเป็นโทนเทาดำนะครับ sport bar sport bar sport bar เนอร์เลยทีนี้นะครับ sport bar ของ Wildtrak นะครับเป็นทรงนี้นะ จากโรงงานนะครับ รถที่ไม่ได้เน้น ความเป็นออฟโรดจัดๆนะครับเน้นความสปอร์ตเนาะ Ranger Wildtrak นะ สวยนะครับผมด้านหลังนี่ ด้านหลังเราจะเห็นตัวโช้คชัดหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีปรับแปดได้จากตรงนี้นะฮะแล้วก็หมุนได้เลยจะที่ที่ตรงหัวโช้คเนาะเฮ้ยหัว sub tank นะครับสามารถหมุนเลือก feeling ได้เลยอยากให้มันนุ่มก็ปรับให้มันเบอร์ต่ำอยากให้มันแข็งก็หมุนไปเบอร์สูงนะครับมี หนึ่งถึงแปด เลือกเอานะฮะ อ่านี่นะครับ มีแหนบเพื่อบรรทุกได้นะครับก็ยังมีการใส่ของได้เนาะทีนี้สำคัญ ตัวนี้สำคัญมากคือท่อนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับใส่มาเป็นท่อ เอช เค เอส นะครับที่เป็นปลายคาร์บอน อันนี้ก็จะเป็นท่อคู่นะครับที่ออกฝั่งเดียวกันนะฮะเดี๋ยวผม ให้ฟัง ในเสียงเดินเบานะครับ อ่ะฟังดู เสียงเพราะมากนะครับเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ดู เสียงก็ ถือว่า เพราะนะครับไม่รบกวนเพื่อน บ้านนะครับแล้วก็ถ้าเรานั่งอยู่ในรถเราขับอยู่ผมว่า เติมอรรถรสในการขับขี่ให้เราได้ประมาณหนึ่งเลยนะฮะฝาท้ายของ Wildtrak นะครับเขาจะมีกุญแจตรงนี้รูกุญแจเนี่ยให้เราล็อกได้นะครับในกรณีที่เราแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งกับรถเราท้ายกระบะเรานะครับเราถอดออกมา ปุ๊บนะครับเราเสียบ ล็อกเลยนะฮะ เปิดไม่ได้แล้วนะครับต่อให้เราปลดล็อกนะครับ ก็เปิดไม่ได้นะครับ นี่ เราต้องมาไข ปุ๊บถึงจะใช้งานได้ นี่ครับมา ทีนี้ในฝาท้ายก็ยังมี Easy Lift เอาไว้ผ่อนแรงนะครับเพื่อให้มันตัวเนี้ยตัวฝากระบะเนี่ยมันเบา ในกรณีที่เรา มีมือที่น้อยนะครับ ไม่ได้หมายถึงมือด้วนนะ หมายถึงว่ามือนึงเราอาจจะถือของอยู่นะครับ แล้วเราไม่สามารถใช้สองมือได้ ถ้าฝากระบะมันหนัก จริงๆ เราจะไม่สามารถรับมันไหว แต่พอเรามี Easy Lift เนี่ย เราสามารถ ใช้มือเดียวในการ เปิดฝากระบะได้เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังเขาเรียกว่ากล้องมองหลังขณะถอยนะครับในรุ่น Wildtrak นะฮะ แล้วก็อันนี้เราตกแต่งเพิ่มโดยการครอบครอบอันนี้เข้าไปนะครับ ครอบตัวฝาท้ายแล้วก็ติดตัว Ranger เพิ่มเข้ามานะฮะ นี่คือ Ranger Wildtrak ที่ตกแต่งเสร็จแล้วเนาะ แล้วคันนี้ก็สูงเป็นพิเศษนะครับนะ เปิดมาอีกสักทีนะครับ มิติกระบะนะครับ ประมาณ เมตรครึ่งนะครับ ก็หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับ ในความกว้างเนาะนะฮะ ก็สามารถวางของได้อย่างเนี้ย อย่างกล่องที่เราวางอยู่ก็กล่องท่อกล่องอะไรพวกนี้เราก็สามารถใส่ได้ หรือใครที่ต้องการวาง สัมภาระก็เอามาวางได้นะครับ ถ้าอยากให้มันปลอดภัยนิดนึงก็ติด roller shutter เพิ่มด้วยนะครับ สวยด้วยนะครับ แล้วก็ป้องกันโจรกรรมได้ ป้องกันแดด ป้องกันฝนได้ด้วยนะครับผม อ่ะ ท้ายกระบะเขาก็มีตัวนี้นะครับ มีปลั๊กไฟนะครับ ที่เป็น ปลั๊กสามตาให้นะฮะ นี่นะครับผม ตรงนี้มีแอร์หลังนะครับ นั่งได้สบายเนาะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไกลยังไงนะครับ มีลูก มีคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ ที่ต้องนั่งแถวหลังนะครับ เรามีแอร์ให้นะฮะ ซ้ำนั้นยังไม่พอ มีปลั๊กให้ด้วยนะครับ ปลั๊กเสียบชาร์จ โทรศัพท์ ชาร์จโน้ตบุ๊ก ดู iPad อะไรพวกนี้เราเสียบได้เลย ปลั๊กสามตา ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี เรามีให้หมดแล้วนะครับ ในรถกระบะนะฮะ นะ ไปดูกันฝั่งคนขับสิ นะครับ วิธีการขึ้นรถนะครับ หรือวิธีการล็อกรถก็คือ เราไม่ต้องมีกุญแจ ผมไม่มีกุญแจ ผมเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้ว ผมล็อกรถด้วยนิ้วมือนะครับ รถล็อกนะฮะ เช็คยังไง เช็คที่ตรงนี้นะครับ และถ้าเราไม่สามารถหยิบกุญแจ ตอนที่เราจะเดินขึ้นรถนะครับ เราก็ล้วงเข้าไปนะครับ เราก็เปิดได้ เห็นไหม ผมไม่มีกุญแจ ผมก็สามารถขึ้นรถได้ แล้วเราก็สามารถสตาร์ทรถขับรถออกไปได้นะครับ มาดูภายในกัน นะ คันนี้รถล้างเตรียมส่งมอบนะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้าจะปีนนะครับ จะปีน ร้อยเจ็ดสิบ ก็ขึ้นยากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ รถมันสูงเนาะ อ่ะ นะครับ ระบบ สตาร์ทนะครับ จะเป็นตัวปุ่ม push start นะครับ นะ แล้วก็ระบบไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ อยู่แล้วเนาะ สตาร์ทให้ดูนะ จะได้เห็น นี่นะครับ เป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครไม่อยากให้มันติดเราก็หมุนปิดไป นะครับ แต่ทุกครั้งที่เราหมุนไปที่ไหนอ่ะ ถ้าเราดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ เขาก็จะรีกลับมาที่ตัว A ก็คือออโต้นั่นเองนะครับผม คันนี้ มีการ มีปุ่มที่ปรับไฟหน้านะครับ ให้มันต่ำลงในกรณีที่เราบรรทุกหนักแล้วหน้าเชิดนะครับ เราสามารถหมุนได้นะฮะ ได้ถึงสี่ระดับนะครับ สี่ก็คือต่ำที่สุดนะครับ มันก็จะกดลงพื้นมากที่สุดนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะได้ไฟหน้ามันจะได้ไม่ เชิดขึ้นหรือไปส่องตา เพื่อนร่วมทางแล้วก็ทำให้เราเห็นพื้นถนนมากที่สุดนั่นเอง พวงมาลัยเป็น multifunction นะผมก็คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มีน้ำหนักเบา เห็นไหมว่าผมใส่ล้อ ยี่สิบ นะครับ ยาง สามสิบห้า ผมสามารถ control มันด้วยนิ้วเดียวนะฮะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณขับรถด้วยนิ้วเดียวนะ แค่บอกว่ามันจะมันเบานะครับ มันเบานะ ทั้งที่รถมันใส่ล้อมาใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นรถกระบะด้วยนะฮะ นี่คือข้อดีนะครับ คือพวงมาลัยเบาแล้วก็ไม่เหนื่อยในการขับขี่ ไม่ปวดแขนปวดไหล่เนาะ ใครที่แบบขับทางไกล เจอโค้งเจอเลี้ยวเยอะๆนะครับ แล้วก็ขับง่ายนะฮะผม แต่ว่าพวงมาลัยก็จะ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามความเร็วรถที่เราขับนะครับ ยิ่งเราขับเร็วพวงมาลัยก็จะยิ่งเพิ่มน้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้มันไม่เกิดการหน้าไวนะพวงมาลัยไม่เกิดการสะบัดในกรณีที่เราตกหลุมเล็กๆนะครับ หรือแบบสะเทินน้ำนิดหน่อยนั่นเองนะฮะ ตัวพวงมาลัยนะครับเขาก็ยังสามารถควบคุมระบบ Cruise Control ได้นะครับ ผ่านตรงนี้เลยนะฮะเราเปิดระบบปุ๊บแล้วก็ตั้งความเร็วให้รถมันวิ่งไปนะครับ หรือ ถ้าเราอยากไม่ให้อยากให้รถมันวิ่งเกิน เก้าสิบ แล้วก็ล็อก limit ไว้นะครับ ให้เราวิ่งไม่เกินเท่านี้เนาะ บางทีโดนตรวจจับความเร็วนะครับ ถ้าเราตั้งปุ๊บเราเหยียบคันเร่งเท่าไหร่มันก็จะวิ่งแค่นั้นนะฮะ นั่นคือการตั้งพวก Cruise Control เขานะครับผม อ่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับ เป็นดิจิตอลนะ แต่ว่าตรงเนี้ยหน้าจอตรงเนี้ยเขามีการบอกข้อมูลต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก่อน ซึ่งหลักๆสิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยคือตรงนี้นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย L ทับหนึ่งร้อย เค เอ็ม ก็คือ ร้อยกิโลเมตรนะครับ ใช้น้ำมันกี่ลิตร แต่เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ทำยังไงล่ะทีนี้ อ่ะ หน้าจอกลางนะครับ รูปรถ เลื่อนลงมา รถยนต์ นะครับ เห็นตรงนี้ไหม หน่วยระยะทางนะครับ กดเข้าไป เราเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้ตรงหน้าจอเนี้ยเขาก็จะเปลี่ยนแล้ว เป็นหน่วยกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ แต่ตอนนี้รถยังไม่ได้วิ่งนะครับ ก็จะ ถ้าวิ่งปุ๊บเขาก็จะมีการปรับค่าของเขาเองนะ ว่าเอ้ยตอนนี้วิ่งกี่กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ ก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ ผมมีเกียร์บอกทุกอย่างนะครับ หน่วยน้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ เวลาในการสตาร์ทเครื่องอะไรพวกนี้นะฮะ บอกหมดที่หน้าจอนะครับผมนะ แล้วก็ขีดน้ำมันนะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ ความเร็วมีทิศ มีทิศบอกให้ด้วยนะครับ ทิศ ทิศทางอะ ทิศเหนือทิศใต้นะ ไม่ใช่ทิศที่แบบ พระที่สึกแล้ว <laughs> นะ ตั้งค่าหน้าจอยังไง กดที่สามขีดบนพวงมาลัยตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ เราก็เลือกเลื่อนดู นะครับ หลักๆเราก็จะไม่ได้ดูอะไรมากหรอก เราก็ดูแค่การซ่อมบำรุงอะไรพวกนี้นะครับ คุณภาพน้ำมันเครื่องเห็นไหม เราดูได้ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ เราไม่ต้องไปเปิดฝากระโปรงแล้ว แล้วเราดึงสายอันนั้นเราเลิกแล้วนะครับ มันหมดยุคนะฮะ เราดูได้บนนี้เลย ตั้งค่าหน้าจอทำอะไรดีอีก เนื้อหาบนหน้าจอมุมมองคลาสสิกอะไรพวกนี้เราสามารถเซตได้หมดเลยนะ คันนี้ไม่มี AdBlue นะ เพราะว่าเขาใช้ระบบ ดี พี เอฟ ในการเผาผลาญเขม่านะครับ ไม่ต้องเติม AdBlue นะ เพราะว่ากระบะยังได้อนุโลมอยู่ นะครับ นะ ประมาณนี้หน้าจอนะครับ ส่วนจอกลางนะครับ จอกลางของ Wildtrak จะเป็นจอที่มีขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะเนี่ยนี่คือข้อแตกต่างของ Wildtrak กับ Ranger Sport นะครับ Wildtrak จะได้เป็นหน้าจอกลางขนาดใหญ่เลยนะครับ Air Auto เช่นเดียวกันเนาะแต่แค่หน้าจอเขาใหญ่กว่านะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ พวกการเชื่อมต่อวิทยุโทรศัพท์อะไรพวกนี้มีให้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน Wildtrak ก็คือตรงนี้ Zone Lighting นะครับ ก็คือการส่องสว่างในโซนต่างๆ ตัวเนี้ยนะครับ เราเพิ่มเงิน ห้าพัน บาทจาก Ranger Sport นะครับ เราจะได้ดิสเบรกสี่ล้อ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Zone Lighting เบาะไฟฟ้านะครับ อันนี้คือการที่เราเพิ่มเงิน ห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ Zone Lighting มีประโยชน์อย่างไรทีนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะเปิดไฟแค่บางจุดนอกรถนะนะครับ อย่างเช่นเรานั่งอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เรามีกิจกรรมอยู่ฝั่งซ้าย เราอยากจะเปิดไฟรถนะครับ เราเข้ามาที่ที่ Zone Lighting เมื่อกี้เนาะ แล้วเราเลือกเปิดได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะเปิดคือเราต้องดับเครื่องนะครับ เราจะต้องดับเครื่องแล้วก็ on ไฟไว้ให้หน้าจอมันขึ้นแบบนี้ เราก็เลือกเปิดนะครับ แล้วก็เลือกมุมที่จะขึ้น อันนี้ก็เป็นไฟหน้า นี่เป็นมุมซ้ายจากกระจกนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นการส่องออกมาจากกระบะนะครับไหนดูใกล้ๆ มันจะเป็นไฟที่อยู่ตรงท้ายกระบะ ในกระบะในกระบะนะครับ นี่คือ Zone Lighting ของ Ranger Wildtrak นะครับ มี Wildtrak ขึ้นไปนะฮะ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ Auto Hold มีในรุ่นที่เป็นเบรกมือเช่นคันนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าเนาะ ก็จะมี Auto Hold เข้ามาให้ เราปิดไว้นะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า Auto Hold เนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับ เราเห็นตัว i ตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากดเข้าไปนะฮะ ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าการทำงานมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ลองอ่านดู หยุดอยู่กับที่หลังจากที่เราเบรกนะครับ เหยียบแป้นคันเร่งจะปลดการหยุดรถก็คือถ้าเราขับรถอยู่แล้วเราเบรกนะครับ ติดไฟแดงปุ๊บ Auto Hold ทำงานนะฮะ รถจะเบรกให้ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ไปถึงเกียร์ว่างหรือเกียร์ P นะครับ เราสามารถปล่อยเบรกได้เลย เพราะว่าเบรกมือมันโฮไว้ให้นะครับ อันนี้คือ Auto Hold เนาะ ถ้าอยากให้มันไปต่อเราก็แค่เติมคันเร่งเบาๆ และทีนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่หลายๆคนเจอว่ารถเนี่ยจอดสตาร์ทสามสิบนาที สักพักหนึ่งแล้วกัน สักพักหนึ่ง บางคนเชื่อเหอะว่าไม่ได้จับเวลา สักพักหนึ่งแล้วรถมันดับเองนะครับ มันคือตรงนี้นะ เดินเบาสูงสุด สามสิบนาที เราต้องเข้ามาปิดทุกครั้งนะครับ ที่เราสตาร์ทรถเนาะ นะฮะ ไม่งั้นรถมันก็จะมีการดับเองเมื่อครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับผม เตือนเมื่อมีคนอยู่เบาะหลังอะไรพวกนี้ อย่างเมื่อกี้นะครับ ขึ้นรถมามันจะมีคนติ๊กถูกติ๊กถูกอยู่ข้างหลัง แสดงว่า รถเนี่ยมีคนนั่งหลังและคาด belt เรียบร้อย ถ้าไม่คาด belt มันก็จะขึ้นเป็นกากบาทที่หน้าจอหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ หน้าต่าง หน้าต่างตรงนี้นะครับ เปิดจากระยะไกลมันทำยังไงล่ะทีนี้นะครับ เราลองเข้าไปดูตรงนี้ที่ตัว i มันก็จะบอกว่าให้คุณสามารถตั้งค่าลักษณะการทำงานของหน้าต่างเช่น เปิดหรือปิดอัตโนมัติด้วยรีโมท อ่า ดูสิ เปิดระยะไกลนะครับ มันก็จะบอกว่าทำให้คุณเปิดหน้าต่างได้จากระยะไกลนะครับ โดยให้คุณกดปุ่มปลดล็อกที่กุญแจหนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่ม อ่าให้คุณกดปุ่มล็อกที่กุญแจหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มปลดล็อกค้างไว้สามวิ กระจกมันก็จะรูดลงแบบนี้เพื่อระบายความร้อนนะฮะในคนที่อ่าในกรณีที่เราจอดตากแดดนานๆเนาะ นะครับอ่าเราเข้ามาดูได้เผื่อบางที ตอนรับรถเซลล์อาจจะอธิบายไม่หมดหรืออธิบายแล้วแต่จำไม่ได้จริงๆนะครับ เข้ามาดูได้ตรงตัว ไอ พวกเนี้ยดูดูได้หมดเลยนะฮะที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็น ตรวจจับเมื่อมีน้ำฝน ถ้ามีน้ำสาดมาที่กระจก ที่ปัดปัดเลยนะครับก็คือออโต้นั่นเอง การส่องสว่างนะครับ อันนี้ บางคนตกใจว่าเราดับเครื่องล็อกรถแล้วทำไมไฟมันไม่ดับเนาะไฟหน้า ก็คือมันจะหน่วงติดค้างไว้ให้เรา ยี่สิบ วินะครับ เพื่อที่ส่งเราเข้าบ้านนะครับ มันไม่ได้ดับเลยเนาะ นะฮะเหลือไว้ ยี่สิบ วิแล้วก็เข้ามาเปลี่ยนได้ ปั๊บนะหนึ่งร้อยยี่สิบ วิ สิบ วิอะไรใครอยากให้มันนานขนาดไหนแล้วก็ ปรับได้นะครับอ่าประมาณนี้เราเข้ามาเลือกดูได้ประมาณนี้เนาะแอร์แยกซ้ายขวาเนาะมี wireless charger อยู่ข้างล่างนะครับ มี ยู เอส บี A ยู เอส บี C สำหรับชาร์จได้ด้วยนะฮะอ่าแล้วก็ Wildtrak นะครับ จะมีเก๊ะบนเก๊ะล่างนะครับ อ่าเก๊ะบนเก๊ะล่างแล้วก็มีที่วางแก้ว ที่วางแก้วนะครับ นี่ รวมๆอ่ะประมาณสิบ สิบสองจุดนะที่วางแก้วในรถกระบะคันนี้เนาะ ตรงกลางนี่อีกนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะฮะเบรกโฮแล้ว auto start stop สามารถปิดได้นะครับ มีโหมดให้เราปรับเปลี่ยนได้ถึงสี่โหมดนะครับ ลองกดให้ดู นะฮะ กดให้ดูนะครับสี่โหมดปั๊บ โหมดปกติ โหมดประหยัดนะครับ โหมด ลากพ่วง โหมดถนนลื่น อ่ะ อันนี้ก็เลือกใช้ตามที่เรา ชอบได้เลยที่เราต้องใช้นะครับ ไฟส่องสว่างเปิดเมื่อจะติดเมื่อเปิดประตู หรือถ้าไม่อยากให้เปิดก็ ไม่อยากให้ไฟติดก็ปิดได้นะครับ ใครกลัวแบตหมดอะไรเงี้ยหรือว่าเราลืมกลัวลืมว่าเปิดไฟทิ้งไว้ เราเข้าบ้านไปแล้วปิดไปเลยนะครับ ปิดได้หรือว่าอยากเปิดทีละดวงก็ได้นะฮะ มี ที่เก็บแว่นให้นะครับผม อ่ะมี ช่องส่อง ให้นะครับส่องกระจกสำหรับ คนนั่งนะครับคนขับก็มีให้นะฮะ นี่ขับไปแต่งหน้าไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คันนี้นะครับก็ถ้าใครที่ชอบรถคันนี้ Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะครับราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งตรงนี้นะฮะ กดเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับผมโทรเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม Car Project ให้ด้วยนะครับผม อี พี หน้าจะเป็นรถรุ่นอะไรนั้น หรือถ้าอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูนะจะได้เป็นแนวทาง กับคนที่ต้องการจะออกรถยนต์ Ford สักหนึ่งคันนะครับ หรืออยากตกแต่งสักหนึ่งคันเนี่ยนะฮะถ้ายังไม่มีเซลล์คนไหนดูแลนะครับ เบอร์ด้านล่างเบอร์ผมเองนะ Art Car Project ที่ปรึกษาการขาย Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ผมวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ